และพวกขี้ปลาทูปากปลาแดกอยู่ข้างบ้านก็เอามาตอกย้ำซ้ำเติมเฮ็ดให้ลาวเวียดนามแตกแยกกันลาวเฮายังต้องการเพื่อนมิตรที่ใกล้ชิดจริงใจช่วยเหลือกันยามยุ่งยากตายเพื่อกันได้คือเวียดนามและลาวบ่แม่นมีแต่เพื่อนที่ดูถูกเหยียบย่ำซ้ำเติมม้างเพพังคือดังข้างบ้านแคมน้ำติดกัน แล้วแต่นางสิเว้าลาวก็อยู่คือลาวให้คือไทยคือจีนเวียดนามบ่คือแล้วลาวก็ยังเป็นบ้านเป็นเมืองบ่อึดอยากหากบ่เป็นคือดังเว้านางหาปั้นแต่งความเวียดก็เต็มอยู่บ้านเขาอยู่ทางหากินจีนก็มีคือกันอยู่ลาวบ่เห็นเว้าบาเจ้าคือตาทั่วมองมัวบ่ฮู้หำนางเอ้ยมาเฮ็ดหยังคันสิเว้าแบบนี้มิตรภาพฐานอ้ายน้องเอาไปทิ่มใส่เสียดายฮักห่อหุ้มสองชาติซุมเฮาเคยนอนขุมคองเดียวเวียดนามคราวนั้นฮักแพงกันบ่เคยเว้าความบ่ดีติเสียดเครียดก็เป็นเด้อสิบอกให้อย่ามาใกล้หมอลาวอีนาง นี่แม่นบทกวีของท่านทองใบโพธิสารประธานสมาคมนักประพันธ์ลาวได้ระบายความในใจลงเฟซบุ๊กส่วนตัวที่มีชื่อว่าสาลากวีงัวและเกียนภายหลังไฮโซสาวจากประเทศอ้ายน้องของลาวอย่างเวียดนามได้เขียนบทความวิจารณ์สปป.ลาวแบบบ่มีหยังดี โดยบทกวีที่ประธานสมาคมนักประพันธ์ลาวได้ระบายความในใจมีความหมายประมาณว่า แล้วแต่ไฮโซสาวจะเว้าสปป.ลาวก็ยังเป็นสปป.ลาวคือเก่าจะให้พัฒนาเจริญคือไทยคือจีนคือเวียดนามมันก็เป็นไปบ่ได้แต่สปป.ลาวก็ยังเป็นบ้านเป็นเมืองบ่ได้อดอยากคือดังที่ไฮโซสาวได้วิพากษ์วิจารณ์ปั้นแต่งขึ้นมาคนเวียดนามเขาก็ยังมาอาศัยอยู่สปป.ลาวเต็มบ้านเต็มเมืองหาอยู่หากินอยู่ในสปป.ลาวเป็นปกติคนจีนก็มาอาศัยอยู่สปป.ลาวคือกันเขาก็ยังบ่เว้าบ่วิจารณ์สปป.ลาวบาเจ้ามาลาวเจ้าคือตาทั่ววิพากษ์วิจารณ์สปป.ลาวคักแท้คันมาสปป.ลาวแล้ววิพากษ์วิจารณ์แบบนี้เจ้าบ่ต้องมามิตรภาพอ้ายน้องลาวเวียดเจ้าเอาไปทิ่มใส่ข้อยเสียดายความฮักของสองชาติเฮาที่เคยฮักเคยหอมกันเคยนอนในขุมในคลองเดียวกันในอดีตเวียดลาวอ้ายน้องฮักแพงกันบ่เคยเว้าบ่เคยวิจารณ์ติเตียนกัน เจ้าเว้าวิจารณ์แฮงแบบนี้ลาวอ้ายน้องเครียดก็เป็นเด้อสิบอกให้ต่อไปบ่ต้องมาใกล้ลาวอีนางเอ้ย ต้องยอมรับว่าคำวิพากษ์วิจารณ์ของไฮโซสาวชาวเวียดนามที่มีต่อสปป.ลาวในครั้งนี้แม่นได้สร้างบาดแผลในใจให้กับคนลาวหลายสมควรขนาดว่าคนลาวที่สนับสนุนเวียดนามเองก็ยังยอมรับคำวิพากษ์วิจารณ์ที่รุนแรงในครั้งนี้บ่ได้ เดี๋ยวเราไปฟังบทความบทวิจารณ์บางตอนที่ไฮโซสาวชาวเวียดนามได้วิจารณ์สปป.ลาวภายหลังเดินทางมาเที่ยวสปป.ลาวแล้วผิดหวังอย่างรุนแรงจนไฮโซสาวต้องออกปากว่าจะบ่กลับมาเที่ยวสปป.ลาวอีกและยังได้ไปบอกบรรดาญาติพี่น้องและ เอฟ ซี ของตัวเองอย่ามาเที่ยวสปป.ลาวอย่างเด็ดขาดโดยบทความนี้ไฮโซสาวได้ระบายความรู้สึกผ่านบทความโพสต์ลงเพจ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวในครั้งวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาก่อนจะกลายเป็นประเด็นสร้างบาดแผลเหตุให้คนลาวที่สนับสนุนเวียดนามน้อยใจและมีการโพสต์ตอบโต้กันอยู่ตามสื่อสังคมออนไลน์ สปป.ลาวเป็นประเทศทุกข์จนและยังด้อยพัฒนาเกินไป อีกหนึ่งร้อยปีข้างหน้าก็อาจจะยังบ่พัฒนาได้เท่าเทียมกับเวียดนามคือดังที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน เหตุผลก็ย้อนว่าเงินกีบก็เฟ้อ ประชาชนก็มีน้อย แถมส่วนใหญ่ประชาชนก็เป็นชาวนา มีประชาชนส่วนน้อยเท่านั้นที่ได้รับการศึกษา ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากที่สปป.ลาวจะสามารถพัฒนาเศรษฐกิจได้ จากสภาพที่เห็นรู้สึกว่าบรรดาธนาคาร โรงแรม ห้างสรรพสินค้า และอุตสาหกรรมสำคัญอยู่สปป.ลาว แม้จะมีคนเวียดนาม คนไทย และคนจีนเป็นเจ้าของทั้งหมด ส่วนโครงร่างพื้นฐานการสัญจรไปมาอยู่สปป.ลาวตามที่เห็นก็มีเพียงแต่ทางด่วนและเส้นทางรถไฟของจีนที่หากะสร้างขึ้นมาเท่านั้นที่สามารถสัญจรไปมาได้สะดวก ส่วนเส้นทางที่เหลืออยู่สปป.ลาวแม่นใช้สัญจรไปมาได้ยาก ประชาชนบ่มีเส้นทางดีๆใช้ เส้นทางเกือบทุกสายเป่เพเป็นขุมเป็นบวก ยามอากาศร้อนเส้นทางกลายเป็นขี้ฝุ่น แต่ยามฝนตกเส้นทางก็กลายเป็นขี้ตม สภาพเส้นทางจากด่านชายแดนไปหาวังเวียงระยะทางหลายร้อยกิโลเมตร มีสภาพบ่แตกต่างจากนรกบนดิน รถต้องได้คลานไป ตลอดระยะการเดินทางเกือบห้าร้อยกิโลเมตร จะได้เห็นบ้านเรือนของประชาชนที่อาศัยอยู่สองข้างทางถูกปกคลุมไปด้วยมลพิษที่เป็นฝุ่นสีแดงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ประชาชนที่อาศัยอยู่สองข้างทางน่าเวทนาหลายกว่าคนแอฟริกา ข้อยบ่ฮู้ว่าปอดของพวกเขาได้ต่อสู้กับมลพิษที่เป็นฝุ่นมาหลายเท่าใดแล้ว และนี่ก็เป็นบทความบางตอนที่ไฮโซสาวชาวเวียดนามได้โพสต์วิจารณ์สปป.ลาวต่อกับคำวิจารณ์นี้บ่เพียงแต่ประธานสมาคมนักประพันธ์ลาวได้ออกมาเคลื่อนไหว เพจต่อต้านโลกเสรีของสปป.ลาวหลายเพจก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวตอบโต้คำวิพากษ์วิจารณ์ที่กำลังเป็นประเด็นสร้างบาดแผลให้ความสัมพันธ์อ้ายน้องลาวเวียดนามบ่แตกต่างกัน เพราะในทางกลยุทธ์ของคอมมิวนิสต์การสูญเสียมวลชนสูญเสียผู้สนับสนุนแม่นถือเป็นจุดตายของระบอบดังนั้นกลุ่มคนลาวที่มีหัวใจเวียดนามจึงบ่สามารถนั่งนอนอยู่เฉยได้เพราะกระแสเนี่ยกำลังสร้างบาดแผลต่อความสัมพันธ์อ้ายน้องลาวเวียดนามและอาจลุกลามกลายเป็นกระแสเฮ็ดให้ประชาชนลาวลุกขึ้นต่อต้านเวียดนามเพิ่มหลายขึ้นก็เป็นไปได้ดังในวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเพจสอดฮู้สอดเห็นซึ่งเป็นเพจที่ถูกสร้างขึ้นมามีเป้าหมายชัดเจนว่าสร้างขึ้นมาเพื่อต่อต้านกลุ่มปฏิการหรือกลุ่มคนที่รายงานข่าวที่บ่สอดคล้องกับแนวทางของพรรคคอมมิวนิสต์และสร้างขึ้นมาเพื่อสอดฮู้สอดเห็นประเด็นข่าวสารในทั่วโลกแล้วนำเสนอข่าวความจริงอิงเยาะเย้ยเพื่อความคับขันบันเทิง โดยเพจสอดฮู้สอดเห็นหรือเพจต่อต้านกลุ่มปฏิการหรือเพจคนลาวที่มีหัวใจเวียดนามได้เขียนบทความตอบโต้ไฮโซสาวเวียดนามและตอบโต้กลุ่มคนที่นำเอาบทความของไฮโซสาวชาวเวียดนามมาแปลและแชร์ต่ออยู่ตามสื่อสังคมออนไลน์อย่างมีอารมณ์ว่า หยุดประเด็นดราม่าสาวไฮโซเวียดนามที่ออกมาวิจารณ์การท่องเที่ยวลาว ต่อกับประเด็นเนี่ยเพจสอดฮู้สอดเห็นบรรยายว่ามีสาวลาวคนหนึ่งได้นำเอาบทความของไฮโซสาวเวียดนามมาแปลแล้วนำไปเผยแพร่จนเฮ็ดให้เกิดกระแสปั่นป่วนไปทั่วประเทศ ซึ่งก็เข้าทางพวกคนบ่ดีที่อาศัยอยู่ทั้งภายในและต่างประเทศ และพวกขี้ปะทูปากปลาแดกอยู่ข้างบ้านกล่าวมาตอกย้ำซ้ำเติมเฮ็ดให้ลาวเวียดนามแตกแยกกันและยังไปแตะต้องขั้นเทิงของสองภาคสองรัฐสองประเทศ จากนั้นเพจสอดฮู้สอดเห็นกับบรรยายต่อว่ามีเพื่อนเวียดนามคนหนึ่งบอกข้อยว่านางไม้หรือไฮโซสาวผู้เขียนบทความวิพากษ์วิจารณ์ประณามสปป.ลาวนั้นเป็นคนเวียดนามที่เกิดอยู่ต่างประเทศและหาก็กลับมาอาศัยอยู่เวียดนามบ่พอเท่าใดปีนางมีเจตนาหยังแท้ที่มาเขียนบทความวิจารณ์สปป.ลาวตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ยังเฝ้าติดตามอยู่ส่วนนางที่เป็นคนลาวที่เอาบทความมาแปลเผยแพร่อยู่ในสปป.ลาวนั้นทางเจ้าหน้าที่ลาวก็ควรติดตามเบิ่งว่านางมีเจตนาแนวใดเป็นกลุ่มแก๊งกวนเดียวกันหรือบ่ เพจสอดฮู้สอดเห็นบรรยายต่อว่าคนเวียดนามก็คือกับคนทั่วโลกที่ฮู้ว่าสปป.ลาวด้อยพัฒนาเพราะสงครามตกเป็นหัวเมืองขึ้นของต่างชาติมาหลายร้อยปีศักดินาไทยจูดเผาบ้านเมืองวอดวายแล้วเอาไปเป็นหัวเมืองขึ้นบ่สร้างบ่สาหยังสองร้อยกว่าปีจากนั้นฝรั่งเศสก็มาหุกหันกดขี่เผาผลาญเจ็ดสิบกว่าปีบ่พัฒนาหยังให้ลาวแต่ไปพัฒนาเวียดนามให้เป็นศูนย์กลางสหพันธ์อินโดจีนส่วนอเมริกาเขามาจูดเผาซ้ำเติมเอาระเบิดมาถิ่มทำลายอีกเศร้ากว่าปีเขาบ่สร้างบ่สาให้ลาวสร้างให้แต่เวียดนามใต้เวียดนามจึงมีพื้นฐานและมีความเจริญจนมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ลาวจึงต่อสู้ได้เอกราชขึ้นมาในมือนั้นสปป.ลาวเหลือเพียงแต่แผ่นดินและลูกระเบิดสามล้านตันลาวเหลือเพียงแต่สองมือเป่าที่ปลดปล่อยประเทศแล้วซ่อมแปลงบ้านเมืองปิ้นปัวบาดแผลหลังสงครามเอาประชาชนลาวที่อเมริกากวาดต้อนไปกลับมาบ้านเกิดเก็บกู้ระเบิดออกจากพื้นที่ทำมาหากินเกือบเศร้ากว่าปีสปป.ลาวจึงได้พัฒนาอย่างแท้จริงแล้วจะให้สปป.ลาวเจริญรุ่งเรืองได้เท่าเทียมกับประเทศอื่นได้แนวใดถ้าเป็นคนก็ควรคิดถ้าเป็นหมาก็มีแต่เห่าถ้าเป็นคนลาวก็ควรภูมิใจและฮักประเทศชาติของตนภาครัฐและประชาชนเฮาควรปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองเอาจุดด้อยที่ถูกตำหนิติเตียนถูกดูหมิ่นมาเป็นบทเรียนแล้วแก้ไขให้หมดไปเสริมขยายจุดดีให้ก้าวหน้ากว่าเก่าจากนั้นเพจสอดฮู้สอดเห็นหรือเพจคนลาวหัวใจเวียดนามก็ได้บรรยายถึงความดีของเวียดนามที่มีต่อสปป.ลาวว่าคนเวียดนามมาท่องเที่ยวอยู่สปป.ลาวปีหนึ่งนับแสนคนบ่เห็นจะมีผู้ใดวิพากษ์วิจารณ์ประณามสปป.ลาวคือดังกับนางไฮโซคนนี้คนเวียดนามทั่วประเทศล้วนแต่เห็นอกเห็นใจคนลาวสามัคคีฮักแพงช่วยเหลือสปป.ลาวมาโดยตลอดคนลาวผู้คอมเมนต์ผู้แชร์ควรไจ้แยกแยกแยะไผผิดก็ว่าผู้นั้นบ่ควรเหมารวมคนเวียดนามลามไปฮอดภาครัฐของสองชาติลาวเฮายังต้องการเพื่อนมิตรที่ใกล้ชิดจริงใจช่วยเหลือกันยามยุ่งยากตายเพื่อกันได้คือเวียดนามและลาวบ่แม่นมีแต่เพื่อนที่ดูถูกเหยียบย่ำซ้ำเติมม้างเพพังคือดังข้างบ้านแคมน้ำติดกัน และนี่ก็เป็นบทความจากเพจสอดฮู้สอดเห็น หรือเพจคนลาวหัวใจเวียดนามที่ได้ออกมาเคลื่อนไหวด้วยการใช้กลยุทธ์เว้าความเก่าเล่าความหลังตามสไตล์คอมมิวนิสต์ที่ปฏิบัติกันมานับตั้งแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบันเพื่อหยุดกระแสบ่ให้คนลาวต่อต้านเวียดนามลุกลามเพิ่มขึ้น ซึ่งการเคลื่อนไหวในครั้งนี้ก็เฮ็ดให้ TimeLine คิดถึงคำเว้าของท่านดอกเตอร์คำเผยปานมาลัยทองที่ท่านได้กล่าวอยู่ในสภาแห่งชาติถึงระบบการศึกษาลาวว่าสปป.ลาวได้สั่งสอนกันมาถูกทางแล้วหรือบ่หรือว่ากำลังสั่งสอนกันให้คนลาวจมอยู่กับความเกลียดชังในขณะที่โลกเขาสั่งสอนกันให้ผู้คนรู้จักพัฒนาเพื่อให้ประเทศชาติมีการพัฒนาและเจริญรุ่งเรือง
ພວກສະຫາຍເບິ່ງປະເທດຍີ່ປຸ່ນ ເຂົາກໍພັດທະນາເສດຖະກິດຕະຫຼາດເທົ່າໃດມາ ແຕ່ວ່າໃຜກໍຕ້ອງຍອມວ່າວັດທະນະທຳຂອງຍີ່ປຸ່ນມັນເປັນອະໄລ ອັນນັ້ນມັນແມ່ນຫຍັງ ມັນແມ່ນບໍ່ມັນຍ້ອນເສດຖະກິດຕະຫຼາດແລະເຮັດໃຫ້ຄົນເຮົາມັນແມ່ນ ຫຼືວ່າຍ້ອນລະບົບການສຶກສາຂອງພວກເຮົາ ເຮົາເຮັດສຶກສາໃຫ້ຄົນນີ້ວ່າຄ່ານິຍົມມັນບໍ່ຖືກ ເຮົາສຶກສາກັນນີ້ເຮັດໃຫ້ຄົນເຮົານີ້ເປັນຄົນຄັບແຄບ ອະຄະຕິ ຄຽດແຄ້ນໃຫ້ກັນ ແຕ່ຍາມຍັງນ້ອຍຢູ່ອະນຸບານພຸ້ນສອນກັນວ່າຕ້ອງຊັງອັນນັ້ນຊັງອັນນີ້ ບັດໃຫຍ່ຂຶ້ນມາຮຽນແລ້ວຄຽດແຄ້ນຊົນຊັ້ນຕໍ່ສູ້ຊົນຊັ້ນ ເບິ່ງຄົນລາວເຮົານີ້ຕໍ່ໄປນີ້ກໍຊິມີແຕ່ຈໍກຳປັ້ນໃສ່ກັນຕິ ອັນນີ້ຈຶ່ງມາເບິ່ງພວກເຮົານີ້ການສຶກສາເຮົານີ້ຊິຄຸມກັນນັ້ນນີ້ບໍ່ ອີຫຍັງກໍຄຸມຄຸມຕ້ອງເຮັດນັ້ນນັ້ນນັ້ນນີ້ ແທນທີ່ເຮົາຈະສົ່ງເສີມວ່າເອີ ໃຫ້ນາຍຄູເຂົາຂຽນຕຳລາຂຽນນັ້ນສອນກັນ ໃຫ້ເຂົາເສີມຂະຫຍາຍໝົດສະຕິປັນຍາເພື່ອສອນໃຫ້ຄົນມັນ ມັນຈິດໃຈມັນກວ້າງຂວາງ ມັນມີຫົວຄິດປະດິດສ້າງເປັນຂອງຕົນເອງ ເປັນຂອງຕົນເອງ ຍາມນັ້ນຈຶ່ງຊິພັດທະນາ ບໍ່ຄວນເນັ້ນໃສ່ວ່າຕ້ອງຫ້າມອັນນັ້ນອັນນີ້ ຕ້ອງສອນແນວນັ້ນສອນແນວນີ້ ແຕ່ນ້ອຍເພິ່ນມັນສອນຄຽດຊັງອັນນັ້ນໃຫຍ່ມາມັນຕໍ່ສູ້ຊົນຊັ້ນອັນນັ້ນອັນນີ້ ມັນບໍ່ໄດ້ນັ້ນນະ ຄົນເຮົາມັນຕ້ອງເອື້ອໂປອາລີບໍ່ ເຮົານີ້ປາກົດວ່າສອນກັນ ຄືວ່າຕົວເອງນີ້ເກັ່ງແລ້ວກໍຊະນະ ເບິ່ງທິດສະດີອື່ນພວກອື່ນນີ້ປະຕິການໝົດ ມັນບໍ່ໄດ້ນັ້ນນະ ເຮົາກໍຕ້ອງຮຽນນຳໝູ່ເວີຍ ອັນນີ້ເຮົາສອນກັນແລ້ວຄັບແຄບ ຄັນໝູ່ມີຄວາມເຫັນຕ່າງຕົວເອງແລ້ວຜິດຫູໜຶ່ງແລ້ວວ່າບໍ່ຖືກແຫຼະ ມັນບໍ່ໄດ້ໄດນັ້ນນະ ມັນຕ້ອງໄດ້ຄົ້ນໄດ້ຄວ້າໝູ່ເວົ້າເຂົ້າໃຈບໍ່ ມັນກໍມີອັນດີອັນນ່ະ ຄົນເຮົາມັນຕ້ອງມີຫຼາຍຄວາມຄິດເລີຍມັນຈຶ່ງຊິພັດທະນາໄດ້.